ต่อไปจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนสีชุดนะคะ หรือสีวัตถุค่ะ ที่เราต้องการเปลี่ยนสีเราไม่อยากเอาสีเนี้ย ตัวนางแบบนี้มีชุดเป็นสีสีครีมครีม เราไม่อยากเอาสีนี้ อยากให้นางแบบเป็นสี เปลี่ยนชุดเป็นสีอื่น แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ ไฟล์ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ อ่ากด Ctrl J เพื่อที่จะสร้าง layer ขึ้นมาอีกอันนึง Ctrl J เห็นไหมคะ layer หนึ่ง มี layer ใหม่ขึ้นมา background ก็เอาไว้ไม่ต้องไปสนใจมัน layer ขึ้นมา แล้วก็ มาตรงที่เครื่องหมาย Quick Selection Tool นะคะ ทำ selection ตรงวัตถุที่เราจะให้มันเปลี่ยนสี ครอบให้หมดเลย จะเปลี่ยนสีชุดก็ต้องครอบสีชุดให้หมดเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้มันเลอะก็จะเอา เครื่องหมายลบตรงนี้เข้ามาลบออกตรงเลอะๆนะคะ เสร็จแล้ว ทำ selection เสร็จแล้ว อ่า มันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็ พยายามทำให้มัน selection ให้มันเนียนๆ ให้มัน ให้มันได้เป๊ะๆที่สุด มันจะได้เนียนๆสวยๆ อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็มาปรับตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จาก normal ปรับให้มันเป็น color color อ่า เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ ตรง brush tool เอาใหญ่ขนาดไหนก็ได้ เพราะว่าเวลาเราเราระบายนี่มันมันจะไม่เลอะขอบออกมาอยู่แล้วค่ะ มันจะให้มันจะอยู่ภายใน selection ที่เรา selection ไว้ ปรับใหญ่แค่ไหนก็ได้ อ่ะ เอาสีแดงก็มาเลือกสีแดง กดสีแดงตรงนี้ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ก็ระบายลงไปเลยค่ะ สีแดง สีแดง เห็นไหมคะ เป็นสีแดง มันจะไม่ออกแดงมากเท่าไหร่ มันแล้วแต่ว่านางแบบมันโดนแสงเยอะไหม ถ้าโดนแสงเยอะ แสงสะท้อนเยอะ มันก็จะออกเป็นสีแดงอ่อนๆ แบบนี้ค่ะ อ่า สีน้ำเงิน ลองดูสีน้ำเงิน อ่า สีน้ำเงินก็สีน้ำเงินอ่อน เพราะว่านางแบบโดนแดด แสงเยอะ ถ้านางแบบตัวทึบแสงทึบๆ มันก็จะเป็นสีเข้มเลยนะคะ อ่า สีเหลือง อ่า สีเหลืองค่อยขึ้นมาหน่อย อ่า สีเหลืองโอเค อ่า เราจะไล่สีก็ได้นะคะ คลิกตรงสีม่วง อ่า ตรงนี้ทำเป็นสีม่วง อ่า คลิกตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นสีม่วง อ่า ตรงนี้สีม่วง อ่า คลิกตรงนี้ สามารถดัดแปลงได้ จะเอารูปแบบไหน สีเขียว คลิกตรงนี้ อ่า คลิกตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นจุดๆหลายสี เราสามารถเลือก brush tool เป็นรูปร่างต่างๆได้ ที่เราจะให้มันคลิกลงไปในเนื้อผ้าของนางแบบ เอาสีอะไร สีส้ม สีส้ม สีฟ้า ถ้ารู้สึกถ้าเรารู้สึกว่าสีมันเข้มไปเรามาปรับตรงนี้นะคะ ปรับ opacity เลื่อนลงมาให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์เลื่อนลงมา สีมันก็จะทึบๆลงไป ปรับความเข้มข้นของสี opacity หรือไม่ก็ fill ตรงนี้ก็ได้ค่ะ fill ปรับลง ปรับขึ้นปรับลงได้ โอเค เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เล่นสีได้ อ่าเอาสีเหลืองแล้วกัน ปรับขึ้นอีกหน่อย มันไม่ค่อยเข้ม อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เรากด select แล้วก็ deselect อ่า นางแบบจะเป็นสีเหลือง เลื่อนลงมาดูสิ อ่า สีเหลืองเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ